ฟังกันดีๆมินพีชญาเผยแล้วเรื่องวิวาห์ไฮโซโอ๊ตมินพีชญาแจงยังไม่คิดสละโสดบอกที่ปุ๊กลุกฝนทิพย์ โพสต์ในไอจีเป็นการแซวกันขำๆไม่มีอะไรบอกตนยังไม่พร้อมที่จะแต่งงานรับมีคุยกับฝ่ายชายบ้าง แต่ตนยังมีอะไรที่อยากจะทำหลายอย่างให้รอไปก่อนอีก5 ปีค่อยมาคุยเรื่องนี้กันหลังจากที่ถูกสาวปุ๊กลุก ฝนทิพย์โพสไอจีถึงเหมือนนางเอกสาวมินพีชญาจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ล่าสุดได้เจอสาวมิน ที่งานบวงสรวงละครเรื่องนางทิพย์ที่ช่อง7เลยไม่พลาดที่จะสอบถามถึงเรื่องข่าวดีของสาวมิน ว่าสรุปแล้วจะสละโสดกับไฮโซโอ๊ตหรือไม่ซึ่งสาวมินเผยว่าแฟนคลับมีแซวเรื่องข่าวดีเราไหมก็มีแซว เพราะแฟนคลับที่อยู่กันนานๆก็อายุไล่เลี่ยกันก็แซวว่าใครก่อนดีเราก็บอกของมินยังอีกสักพักเลย เห็นปุ๊กลุกเพิ่งแซวลงไอจีปุ๊กลุกเขามโนช่วงนี้เล่นเป็นนางฟ้าเลยใช้จินตนาการเยอะมาก มีวี่แววไหมเพราะน้องเขียนระบุว่าปีหน้าไม่หรอกคือจริงๆคือแซวกันเล่นคือเขาก็มีถาม อย่างเราก็สนุกกับการทำงานคือมันเหมือนเป็นการเอาชีวิตคนสองคนมาจอยกันต้องมีจุดกึ่งกลาง มันต้องมีอะไรหรือเปล่าอยู่ๆเขาขึ้นไอจีแบบนั้นจริงๆปุ๊กลุกชอบแซวต้องไปถามเขา คือไปถามเรื่องของเขาก่อนดีกว่าเหมือนเป็นการเร่งให้เขามาขอเราหรือเปล่าไม่ยังไม่ต้อง เรายังอยากทำงานมันคงระบุวันไม่ได้ถามว่ามีเกริ่นคุยกันไหมสองคนคือก็มีคุยกันมินก็บอกยาวๆอีก5 ปีเลยแค่ยิ้มแต่ไม่น่าจะใช่เร็วๆนี้ค่ะคือก็ไม่รู้บางทีเรื่องราวชีวิตเราก็เปลี่ยนทุกปี บางทีความคิดเราก็โตขึ้นทุกปีเราก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเราจะเป็นยังไงความพร้อมวุฒิภาวะ สถานการณ์รอบตัวงานหลายๆอย่างคิดว่าตัวเองยังไม่พร้อมไม่ใช่ตอนนี้ค่ะถามว่าพี่เขาพร้อมยัง คือพี่โอ๊ตเขาเป็นผู้ใหญ่พร้อมในหลายๆด้านแต่ของมีนคือบอกไม่ถูกเหมือนกันพร้อมคืออะไรก็ยังไม่รู้ ฝ่ายชายมีถามไหมที่ปุ๊กลุกลงไอจีมีแซวมีถามเหมือนกันแบบปุ๊กลงอะไรเนี่ย เราก็บอกเขากวนประสาทไปอย่างนั้นเล่นกันแล้วฝั่งเรามีคนเข้ามาถามเยอะไหมมีเราก็บอกเดี๋ยวก่อน ยินดีอะไรเนี่ยจนไปดูในไอจีถึงรู้ว่าเขาแกล้งหมั่นไส้มั้งเดี๋ยวมินแซวบ้างแล้วจะหนาว ทางผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมีคุยถึงเรื่องนี้ไหมจริงๆไม่ค่อยได้เจอกันคือเราเคยเจอตามงานสำคัญ ที่ไปรวมตัวกันก็ยังไม่ได้มีการพูดเรื่องนี้ส่วนที่ปุ๊กแซวท่านไม่ได้เห็นเพราะไม่ได้เล่นโซเชียล เราสัมผัสได้ไหมว่าพี่เขาอยากแต่งหรือไม่อยากแต่งก็ไม่มีการพูดถึงนะคือบอกไม่ถูกเหมือนกัน ต้องดูไปเรื่อยๆถ้าเขามาขอละเซอร์ไพรส์เลยนะแบบนั้นเราติดอะไรเรียนก็จบแล้วจริงๆมินยังอยากเรียนต่อโทและอยากทำอะไรอีกประมาณหนึ่งเพราะมันเป็นการก้าวไปอีกระดับของชีวิต ในเรื่องของความรับผิดชอบด้วยถ้าเรามองว่าเรายังทำได้ไม่ดีก็ต้องดูไปก่อนถ้าอีก 5 ปียังอยู่ด้วยกันก็อาจจะมีข่าวดีก็ไม่แน่หรืออาจจะ10 ปีเราก็ไม่รู้แต่ถามว่าคนนี้ลงตัวไหม มินว่าลงตัวนะคะไม่มีอะไรเพราะอย่างมินทำงานเขาก็ไม่มีการทำให้เราไม่สบายใจทุกอย่างรอบตัวพร้อม เหลือแต่ตัวเราใช่ไหมที่ไม่พร้อมมินว่าถ้าเราพร้อมทุกอย่างก็พร้อมมั้งคะอยู่ที่บรรยากาศมันไม่มีกฎ ก็ลุ้นกันต่อไปสนุกดีมีอยากแซวอะไรปุ๊กกลับไหมของปุ๊กให้เขามาพูดเองดีกว่ารู้กันอยู่ มีพามาแนะนำให้เรารู้จักหรือเปล่าก็มีแค่มีคุยแต่ไม่รู้ยังไงเพราะเรายังไม่เคยเจอ ถามว่าเราต้องสกรีนไหมให้เขาบอกเองดีกว่า